ยัง ไม่มีละครถ่าย หรือว่ายังไม่มีคลิปต้องอัด อย่างเป็นทางการ ร้านมี2สาขานะครับ อยู่ที่ พระราม5นะครับ
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์อยู่ตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลนะครับชื่อ Shinkai Sushi นะครับ นั่นสาขา1สาขาที่2อยู่ตรง The Express โครงการ The Express ถนนกาญจนาภิเษกครับรอโควิดจบแล้วร้านเปิดอย่างเต็มตัวแน่นอน นะฮะ ตอนนี้ก็ ขายชาบู เป็น สั่งทาง LINE MAN ได้
ครับ
ทาง Shopee ได้ด้วยครับ จริงๆผมก็อยากไลฟ์บ่อยๆนะแต่ว่าผมพูดคนเดียวไม่เก่งอะแล้ววันนี้ที่มาไลฟ์เพราะว่ามีพี่กิกอยู่ด้วยแล้วเรา มาแบบทำงานกันด้วยก็เลย กล้าไลฟ์หน่อยอยู่บ้านคนเดียวเขิน
ไอ้กล้าไหลคนเดียวอ่ะ
กูเขิน
เออเหมือนกัน
มึงเป็นปะ
เอ๊ะ
เขินแบบพูดอะไรดีวะแบบ
พูดคนเดียว
จะหาเรื่องมาพูดอะไรดีมันนึกไม่ค่อยออก <laughs> อยากกินชาบู
เข้างาไหมอ่ะ
โอ้ยถู ขอบคุณครับ เขินทำไมเต้นไม่ได้อุ๊ยเดี๋ยวนี่อ่ะอย่างที่เราบอกกันนะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ไง ถือกล้องมือหนึ่งตะเกียบ มือซ้าย อันนี้เป็นปิ้งย่างนะครับส่วนหม้อนู้นนี่เป็นแบบว่า รสเรียกว่าสูตรใหม่ของทางร้านนะครับคือ หม่าล่ายูนานนะครับเป็นหม่าล่าโบราณ เร็วๆนี้นะถ้าเกิดว่าใครสั่งชาบู ที่ร้านเราก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นซุกี้หรือว่าจะเป็นหม่าล่า เนี่ยเป็นวันแรกที่มาทดลองกัน นะฮะ หม่าล่า ใช่ครับโหดนิดนึงหมามันจะล่า ไม่ควรนะ ทำนะ เกน่ารักขอบคุณครับ อันนี้ปิ้งย่างเลย
โอ้ยอร่อยไหม
ดีว่ะ เฮ้ยแม่กูมาด้วย
แม่แม่สวัสดีครับแม่กุ้งสวัสดีครับ
แม่ ยังไม่ได้ให้ทองไม่ถึง
โหนี่ เขา ผ่านออนไลน์เลยเหรอ
ยังไม่ได้ให้ทองไม่ถึงเลยแม่ เดี๋ยวให้
ฝากขอบคุณแม่กุ้งด้วยนะครับ
มึงขอบคุณไว้ก่อนแต่มึงยังไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
ทองอยู่กับกู
ได้ไหมปิ้งย่างได้ไหม
ได้เลยแต่ว่าต้องจิ้มอะไรนิดนึงก่อนนะ
นี่ไงมีน้ำจิ้มไง นี่ไงที่เขาทำมาเตรียม
ถ้าเราจิ้มก่อนได้ปะจิ้มก่อนแล้วค่อยย่างได้ปะ
อ๋อหมายถึงซอสใช่ไหม
หรือว่าไง
เดี๋ยวทำให้ เป็นแบบพวกหมัก
แป๊บ
หม่าล่าลองยัง
ยัง เมาส์มอยให้เสร็จ อยากจะมาเมาส์มอยสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินแล้ว ทุกคน อ่ะโอเค คิดถึงทุกคนมากเลยนะ
พี่เหมียวครับ
ก็ดีใจที่วันนี้เรากล้าไลฟ์สักที
พี่เหมียวขอ
แล้วก็
หม่าล่าเพิ่มหน่อยครับ
ฝาก ชาบู ชินไคซูชิไว้ด้วยถ้าอยากรู้เข้าไปที่ LINE MAN ได้แล้วก็ search หาชื่อร้านเราได้นะครับตอนนี้มีชาบูอร่อยมากนะครับแล้วก็ โอเคคิดถึงทุกคน เดี๋ยวไปกินก่อน ถ้าว่างๆแล้วผมกล้าไลฟ์แล้วเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่วันนี้มีเพื่อนไง เลยกล้าโอเคนะ ทุกคนนะ I love you
ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแข็งแรงครับสุขภาพแข็งแรง
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ Take care นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในโซเชียล บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ